ขึ้นแท่นร้านที่หอมใหญ่ทอดกรอบสะใจที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ และที่นี่คือ Sweet Pista อันนี้เป็นสาขาเจริญกรุงอยู่ใน Warehouse สามสิบ ค่ะ ภายในร้านมีความอบอุ่นเป็นกันเอง ได้กลิ่นอายความเป็น
ได้
comfort food เลยจริงๆ เมนูคือเยอะมากหลากหลายละลั่นตาไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือกค่ะ
เลือก
สั่งมาให้หมด เครื่องดื่มเป็นชาโซดาคือจึ้งหวานสดชื่น
หอม
ปลุกความสดใสในตัวคุณเอามาเริ่มเลยดีกว่าเนาะไม่รอช้า สั่งมาแบบน่ารักน่ารักค่ะทานสองคน เริ่มต้นกันด้วยสปาเกตตี้ไข่ปลาแซลมอนผัดน้ำมัน คุณพี่เลือกได้นะคะว่าจะเอาเผ็ดหรือไม่เผ็ดแต่สำหรับคนเก๋ๆอย่างเราต้องเผ็ดเท่านั้นค่ะ ถัดมาเป็นวาฟเฟิลไก่ทอด ไก่ทอดคือกรอบมากแล้วด้านในคือจุยซี่
เออ
ไก่ทอดว่ากรอบแล้ววาฟเฟิลกรอบกว่า ทานพร้อมกันทุกอย่างคือบ้าบอมาก
อร่อยจนจีบมือ
ส่วนจานนี้คือ Sweet Pista เบอร์เกอร์คอนมาเป็นตอนเนื้อแบบจุยซี่
เบคอน
หัวหอมก็กรอบเกินเรื่องเกินเบอร์ กรอบจริงๆ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังจำ feeling ได้
นี่จ้ะมีของฟรีด้วยทำไมจะไม่เอา
หอยลายทอดค่ะคุณพี่ ทอดแบบนี้ยังไม่เคยกินเลย แปลกใหม่ดีค่ะ บีบมะนาวจิ้มซอสแล้วมันอร่อยนัวๆค่ะ ที่สั่งมาอร่อยทุกอย่างเลย กรอบนุ่มฟูฉ่ำโดยเฉพาะหอมทอดจึ้ง